สลดลุงวัย 61 ปีขับรถชนราวเหล็กร่างอัดซากรถดับค่ะ ค่ำวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา พันตำรวจโทเสนอจันจุติ สารวัตรสอบสวนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะบรรทุกไม้มาเต็มคัน พุ่งชนรั้วกั้นขอบทาง มีผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในซากรถ1ราย บริเวณสามแยกถนนเส้นบ้านดอนขุนห้วย 2 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมประสานกู้ภัยสว่างสรรเพชรพร้อมเครื่องตัดถ่างเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะบรรทุกไม้มาเต็มคัน ยี่ห้อนิสสันสีเขียว ป้ายทะเบียนบใบไม้ทธง275 จังหวัดเพชรบุรี ในสภาพด้านหน้ารถพุ่งชนราวเหล็กกั้นขอบถนน ด้านหน้ารถพังยับกระจกหน้าแตก กระบะท้ายบรรทุกไม้มาเต็มคันบิดงอเข้าหาตัวรถ ที่เบาะคนขับพบร่างนายปิ่นทองมีอายุ 61 ปี อยู่บ้านเลขที่ 370/3 หมู่ 8 ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในสภาพด้านหน้ารถพุ่งชนราวเหล็กกั้นขอบถนน อยู่บ้านเลขที่ 370/3 หมู่ 8 ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เป็นชาวบ้านหมู่ 8 บ้านหุบกระพง และเป็นญาติกับผู้ใหญ่บ้าน เสียชีวิตคาซากรถในสภาพถูกเบาะและท่อนไม้ทับร่างเสียชีวิต เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือตัดเศษซากรถใช้เวลาประมาณ 30 นาที จึงนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถได้ เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการเบรกของรถ ซึ่งคาดว่าคนขับน่าจะไม่ชินเส้นทาง ประกอบกับเป็นทางโค้ง ขับรถพุ่งตรงเข้าไปชนราวกั้นเหล็ก ขอบถนนจนถูกอัดติดกับตัวรถ และถูกท่อนไม้กระแทกทับร่างจนเสียชีวิตดังกล่าว เบื้องต้นได้ติดต่อประสานญาติให้มารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป